สำหรับข้อเก้าออมแอมลูกโจทย์ยาว ดูข้างล่างก่อนวชิรพรลูก เขาถามว่าสีอะไร เวลาเพื่อนถามว่าสีอะไรลูกตอบว่าไม่มี จำไว้ว่าการเห็นสีคือ ต้องมีแสง เข้าตา ตาของเรา จะมีเซลล์ประสาท อยู่สองกลุ่ม หนึ่งครับ เซลล์รูปแท่ง สอง เซลล์รูปกรวย แทบไม่ต้องจำ พี่น้องบุรีรัมย์ครับ ตอบให้คนทั้งประเทศได้ยิน การตั้งชื่อว่าแท่งกับกรวย อะไรคือความหมายของการว่ามีสี แท่งหรือกรวยต้องมีสี กรวยไม่เป็นไรลูกวชิรพรลูกเราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนคนอื่น ดังนั้นกรวยจะรับสี แต่แท่ง ตัวนี้จะรับความมืดความสว่าง แต่การเห็นสี จะรับสีได้ต้องมีแสงเพียงพอ อย่างเวลาลูกถ่ายรูป ถ้าลูกถ่ายรูปตอนเย็น หน้าเพื่อนจะ ดำ เพราะมันไม่มีแสง ลูกจ๋า แต่การรับสี ตาของลูก จะมีแค่สามสี จำรูปนี้ ลูกเห็นทุกคืนวงแรกครับ แดง สองครับวงที่สองสี เขียว เขียว สีที่สามสี น้ำเงินครับ สีอันตรายที่สุดครับ บลูบล็อก เด็กติดเกมทั้งห้อง